สวัสดีครับผมสวัสดีนะนะคนที่เข้ามาเบิ่งช่องน้าเด่นฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับผม อ่ามื้อนี้น้าเด่นมีโอกาสนะครับ มาตกปลา อยู่แก่งกระจานนะครับ อยู่ แพชวนโฮมสเตย์นะครับ อยู่แก่งกระจานนะครับผม มาตามล่านางฟ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าอีได้บ่ สงสัยอีเป็นกะมัง ถ้าได้แต้มหนึ่งถือว่าผ่านนะพี่น้องนะ นี่ครับ น้าเด่นลงเบ็ดหาคันนะครับ ทั้งหมด นี่นะครับแพ้เป็นแบบนี้นะครับ บ่ได้ไทยทาตรงให้นานาเบิ่งนะครับ เพราะว่ามัน ย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เอา เอาเหลี่ยมนี่ก็ได้เนาะ เอา เออ มื้อนี้น้าเด่นลงเบ็ดหาคันนะครับเนี่ยที่น้าเด่นใส่นะครับ เป็น นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นถุงสามกิโลนะครับผม นี่นะครับ เฮ็ดมาใส่เองนะครับ ผู้ใดจะสร้างก็สร้างได้นะครับผมนี่ สามกิโล ครับ ตัวเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวมันหมูน้ำแดงนะครับมื้อนี้ ครับลงสายหวาน หาคัน บรรยากาศประมาณนี้ครับ ค่าแพ้นะครับค่าบริการแพ้นะครับสองคนนะครับก็ มือละมือละห้าร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามาเกินสองคนหรือเป็นครอบครัวขึ้นไปกับวันละพันนะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ วันคัตฤกษ์พันห้านะครับ ครับผม ลุงชวนใจดีเด้อพี่น้องมาโลด ร่มรื่นครับ เงียบสงบครับตกปลา สบายสบายครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดกดมีอย่างให้กดกดรถนะครับ กดกดไปรถเออเพื่อสนับสนุนน้าเด่นนะครับ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ครับเดี๋ยวมารอลุ้นรอชมรอติดตามกันเลยครับว่า น้าเด่นนี่ประสบความสำเร็จบ่มื้อนี้นะครับ ครับผมลงแค่หาคันก็พอนะครับ กี่ขั้นตีเขาว่ายามแล้งกะมังเข้าหลายเขาว่า ครับผมประมาณนี้ครับครับรอลุ้นรอชมกันเลยครับผม โอ้ปลาไม่ใช่ เห็นบ่กระมัง บ่แลนเนาะ มังไง โอ้โห ใส่ใส่กระมังครับ ฝ่ามือ ยอด กระมังล้วนๆ กระมังครับ ครับ เบิ่งไปก่อนครับสี่คันอีกคันหนึ่งขาดครับกำลังมัด พอดี ไว้เอาขึ้นมาเปลี่ยนเงี้ยครับผม จิต ต้นใบยะลาบครับ อ่าหมายนี่อุปสรรค ก็หลายแน่นะครับต้นใบยะลาบต่อใบยะลาบหลายนะครับแบบผู้ใดมาหมายนี่ก็ขอให้เตรียมอุปกรณ์มาหลายๆเลยนะครับผม หมอตะกับครับผม ใช่ เดี๋ยว ปลาดึงครับคันที่สองครับ ตะกับนะครับผม โอ้ ตะกับเขาครับพี่น้อง ครับผม สวัสดียามแลงๆครับผม ประมาณตอนนี้ สี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะครับ เอ่อนั่นนะครับ ฟังนี่เนาะครับนี่ครับ ฟังนี่เป็นสบายใจโฮมสเตย์นะครับ หมายดังนะครับ หมายดังแก่งกระจานนะครับ ผม อ่าผมอยู่ฮอดก้อนนะครับ ทางเขาที่ฮอดก้อน สบายใจนะครับ หมายเขาหมายชวนโฮมสเตย์ที่เป็นแพนะครับ แพติด ติดริมฝั่งนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หมาย นี่ครับ บรรยากาศยามพระอาทิตย์ใกล้ๆตกดินนะครับ สวยงามนะครับผม ลมกับหัวแต่เงียบๆนะครับ ลมแห้งนะครับ ตีเบ็ดบ่ได้เลยนะครับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับ ตีก็พัด ก่อนเงียพังหมดนะครับผม ครับก็ที่เริ่มลงเบ็ดไม่แล้วนะครับ มารอลุ้นรอชม ช่วงค่ำๆช่วงมืดๆกันนะครับผม โอ้ย ตีบ้านตั้งสายเลย กินแล้ว มาแล้วครับปลารับแขก ช่วงบันเทิง น่ะ ช่วงบันเทิง สองคันตาย กำมัง
เพียนตัวเนี่ย
กำมัง ตั้งไม่ใช่ เขาให้ตั้งสาย เฝ้า ติดเว้ยดิ เว้ย
ไม่มาตกเหลือสองคันแล้วผม ปันเหยื่อไม่ทันแล้วสองคัน
ต้องเอาตัวช่วยมา ปลาที่กินยำแล้งนะครับกับเช้ามืดนะครับช่วงตีห้านะครับ ตีห้าไปถึงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ช่วงนี้ก็ไปฮอดมืดนะครับ
มันจะตึกแท้หรือตึกเล่นก็บ่รู้
นี่ครับ เบิ่งเอาครับ ต้องหาผู้ซอยครับ เบิ่งกันยาวๆไปเลยครับ <laughs> ต้องผู้หนึ่งตั้งสายครับตีเบ็ดผู้หนึ่งเอาปลาครับผม ไม่ทอด กะละมังครับกะละมัง ใส่ ใส่ทอดกรอบ รุ่น รุ่นนางเฝ้าเลยครับ
ไอ้นาหอยอะเฮียสนใจไหมติดกับแม่น้ำอะไรนะไอ้ อะไรไอ้ที่อะไรอะ
ไม่สุดแล้วเก็บข้าวเหนียว
อ่าครับ ครับ มันมีอยู่สิบห้าไร่สามแสนห้าครับติดน้ำเลยติดน้ำคลองอะไรนะเขาเรียกคลองอะไรนะแถว แถวนั้นนะ
โอ้
ไม่คลองใหญ่เลยครับคลองใหญ่เลยของคลองอะไรนะ คลองอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะ มันเป็นคลองใหญ่เลย
อยู่อะ
น้ำไม่ขาด
อยู่ดิ
อยู่ดิ
ครับครับได้ครับเขาบอกไว้สามแสนห้ามันมีสิบห้าไร่อะ
นี่ยังไง
ที่ที่ที่ถนนล้อมรอบเลยมีไฟฟ้า
โอ้ยมันพันกันบ่เบิ่งเนี่ย พันบ่ บ่ได้หรอ
ไม่ปลามันดึงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มัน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 เลยมันเลยต้องหอยจากเขตอำเภอเมืองเนี่ยครับเนี่ย
พันสายเจ้า
อ่ะเดี๋ยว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 ผมผมผมถามถามให้ก่อนว่ามันติดไอ้คลองอะไร อ่ามันเตะ ไอ้เขา
นั่นนั่น นั่น โอ้ยเอาประทัดพี่น้องเอ้ย ตาย เอาจะคันแล้วเนี่ยมาในปั้นเงียเนี่ย หงกระมังถล่มพี่น้อง
ไม่ติด
โอ้ เอาเอาขึ้นมาเบิดแล้วนะ มาเริ่มไหมครับผม มึงนึงหัน บ่ได้ถ่ายวิดีโอหันบ่ไหวเลยครับ เบิ่งเรื่องนะนะที่ตั้งสายแล้วว่าเออไปกินก่อน รอลุ้นกันครับนะหน้าครับ ปวดเอวแล้ว เอาละครับผม
โอ้ดิ้นอ่ะ อุ้ยอะไรนี่
กำมังไง
มังใหญ่
โอ้กำมังไงนะนะ
โอ้
ใส่ฝ่ามือครับ
เยอะเลย
เอออย่าช้างเด้อหนึ่งเสียงอย่าช้าง
มังใหญ่
ครับ ใส่ฝ่ามือเลยครับ โอ้เมื่อกี้ไม่อยู่อ่ะ ไม่ทันเลยผมอ่ะ ได้ตั้งหลักใหม่เริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ นั่นเอาอีกแล้วนะ
ไม่อยู่อ่ะ
พูด
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
โอ้ จะดูให้แล้ว
ไม่อยู่
บ้านบ่บ่กลมแล้วบ้าน แตก
แตก
บ่ได้เมียงมันเด้อ
ปั้นตัวมา ตอนนั้นแหละเอาตัวนี้ไว้นี่ก่อน
ต้องเมียง นั่น เอาไหม
อุ้ย เอาคันไหนดีอ่ะ
เอากันไหน เอากันไหน กันไหนก็เอา รถเรือสองคันก็พอแล้วมั้ง ได้ละ
มันบ่อยู่อ่ะ มันต้องบักแหงนึงเด้แต่บ่อยู่
เอา ตั้งสายเอา ไปเบิดบ่ เจ้าต้องพกไปหนาแล้วมั้ง
คอยบ่ได้ ยังบ่เป็น ใช้หัวอยู่
ใช้หัวหัวไปใช้ตาก็ไปหันเนาะ ถ้าผู้ใดมักมันมัก มาเลยนะครับหน้าๆครับสุดยอดเลย ต้องเอาแบ่งแผนกกันด้วยครับ เจ้าเบิ่งปลายเบ็ดเอาเลยถ้ามันบ่ดีดขึ้นเนี่ย แสดงว่าแม่น ดึงแล้ว โอ้ย สุดยอด ผมก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็สิเก็บของกลับบ้านนะครับแล้วก็สิมาสรุปยอดปลาให้นาๆทุกคนได้เบิ่งนะครับผม ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับออกหมายก็ขอให้มันหมันนะครับ ครับผมอ่าสุดท้ายนี้นาเด่นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวสรุปยอดปลานะครับพี่น้องกลับเลยนะครับแจ้งกระจานแทน อืม รบเลื่อนครับแพ้ไงครับ มีอยู่สามแพ้นะครับของชวนโฮมสเตย์นะครับผม ตกปลา เงียบสงบครับครับมาสรุปยอดปลากระซังแรกกันเลยครับผม ดังหน่อยครับป้าหมอตะกับครับ มันจังไหนวะเนี่ย ถือว่าสำเร็จอยู่นะครับ เพราะว่าไทโบมาตัวหนึ่ง หางหนึ่ง โอ้ เราขึ้นไหวบ่เนี่ย โอ้ เดี๋ยว ว่าตาย ยกเลย นี่ครับโบ ตัวนี้โลหกครับแล้วก็ตะเพียน ไอ้ อ่ะหยิบ โอเคครับประมาณนี้ครับผม